ดูซิแม่นไหม มา checklist กันหน่อยสิว่านิสัยกับสไตล์การทำงานของคุณตอนนี้มันตรงกับตำแหน่งของคุณไหม ในไลฟ์นี้ค่ะ กับ เอช อาร์ อาจจะเวลามีอะไรเนี่ยพยายามดึง เอช อาร์ เข้ามาเกี่ยว ถ้ากลัวจะมีปัญหา แล้วพยายามหา เอช อาร์ สักคนในนั้นให้เป็นพวกเรา ยิ่งเอาจบมาจากมหาลัยเดียวกันก็ดีเลย เพราะว่า เอช อาร์ รักพวกพ้องมาก ที่ไหนที่ไหนก็ เอช อาร์ รักพวกพ้องไม่รู้เป็นอะไร เออ แต่ในขณะเดียวกันนะ คือมันแต่ละตำแหน่งการทำงานอ่ะมันจะมี nature ที่ต่างกันสำหรับตัวเองนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ เอช อาร์ รักพวกพ้อง เอช อาร์ ดูแลเพื่อนอู เอช อาร์ แอบขี้เมาบางคนแอบขี้เมาแล้วก็เป็นอะไรที่มีหูมีตากว้างใหญ่ไพศาลมาก เห็นทุกอย่างในบริษัทใครอยากรู้อะไรไปถาม เอช อาร์ เลย รู้หมดทุกอย่างเลยกับจัดซื้ออีกตำแหน่งหนึ่ง จัดซื้อก็รู้เยอะ แต่จัดซื้อก็บางบางที่ก็เคี่ยวมาก เคี่ยวคือเอาแต่พวกพ้องตัวเอง อันนี้ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ใครอยู่ในแผนกเหล่านี้แก้ต่างได้นะ ในขณะที่ Marketing ก็โอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดเยอะมาก ใครอยู่ Marketing อย่าไว้ใจใครเลยนะคะ อย่าไว้ใจใครเลย Marketing กัดไม่ปล่อย ส่วนแผนก ไอ ที เหรอ ก็จะเสื่องๆหน่อยจริงใจเสื่องๆแต่ไม่ค่อยคุยกันไม่รู้ว่ามันเขาคุยอะไรกันบ้างหรือเปล่าในทีม ไม่รู้เขาสื่อสารกันยังไงในทุกวันนี้อาจจะเป็นสื่อสารกันด้วยโค้ดรหัสลับอะไรอย่างเงี้ยนะเราว่านะ ไอ ที นี่เข้าไม่ค่อยถึงค่ะ ไอ ที เข้าไม่ถึงแต่ว่าเอาเป็นว่า ไอ ที ลักษณะ nature ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเก็บตัวแล้วก็อาจจะจริงใจนะแล้วก็ช่วยงานดีช่วยเหลือแต่ว่าจะสื่อสารไม่ค่อยเก่งถูกไหมสื่อสารไม่ค่อยเป็นแล้วก็จะมีพวกแผนกที่เป็น operation จ๋าๆก็จะกลางๆคือสามารถอยู่ได้กับทุกกลุ่มแต่อย่าไปเมาส์อะไรให้เขาฟังนะเพราะว่าบางทีก็จะเก็บหมดแล้วไปบางที operation อะรายงานตรงถึง เอ็ม ดี ไง คุณก็อาจจะถ้าเกิดใครไม่ชอบใครใครมีเรื่องอะไรกับใครเนี่ยเขาก็อาจจะไป report ตรงคือบางทีอาจจะเหมือนเล่าสู่กันฟังกับ เอ็ม ดี หรือว่า ซี อี โอ ซี เอฟ โอ คนนั้นเอาดันไปผิดใจกันซะเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังอ๋อแล้วก็อีกแผนกหนึ่ง call center บริษัทใหญ่ๆอ่ะจะมี call center แต่บริษัทเล็กๆอาจจะยังไม่มีซึ่ง call center คุณต้องเห็นใจเขานิดนึงนะ ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณจิจิวีวีนะคะใช่ค่ะถูกต้อง คุณนึกออกมาคือแต่ละอาชีพสวัสดีค่ะคุณดวงพรคือเราจะบอกว่าแต่ละอาชีพเนี่ยไม่รู้ว่าถูกกินวุ้นแปลภาษามาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์หรือเปล่า nature มันจะคล้ายๆกันหมดเลย nature หมายถึงธรรมชาติของคนที่จะมีสายอาชีพเนี้ยที่จะเรียนวิชาชีพเนี้ยมันจะคล้ายๆกันหมดเลย call center ก็จะพูดเยอะไม่งั้นก็ไม่เป็นมาเป็น call center หรอกถูกไหมพูดเยอะแต่ที่ทุกวันนี้นะเรากล้าพูดเพราะว่าเราโตแล้วใช่ไหมอายุเยอะมีปัญหากับ call center ตลอดในฐานะ เอาคุณคราวบอกจริงที่สุดครับ call center เนี่ยมีปัญหากับลูกค้ารายวันในฐานะที่เราเป็นทั้งคนซื้อของคนใช้ทุกสิ่งอย่าง ที่มันจะต้องมี call center เข้ามาเกี่ยว